เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A Amulet คิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึงรัตนประดินกาเมนต์ น้ำผลไม้ซันทนาพลัส ดื่มความสดชื่น ดื่มซันทนาพลัส ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเพื่อสุขภาพเลแอนรัช แคลริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะตอนนี้เราอยู่ใน
ค่ะ
EP 98 แล้วฮะ
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างคุณอุ๋มอิ๋มใกล้จะอายุครบ100แล้ว
ใช่ตื่นเต้นจังเลย รู้สึกว่าการเดินทางของเรามันช่างยาวไกลเหลือเกิน
<laughs>
พี่เจบอกพี่เจจะจัด meeting ด้วย
ก็ติดไว้ก่อนละกันฮะ ช่วงนี้โควิด
ถูกต้อง
-19 น่าจะจัด meeting ยาก แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวเราครบ100แล้วเราจะหยุดนะ
เออ หึ
หยุดก่อน1อาทิตย์แล้วก็ไป101ต่อ
อ๋อ <laughs> เหวอเนี่ยเหวอหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ยัง ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังช่วยเหลือคนได้
ค่ะ
ถ้ายังมีแรงอยู่
และมีสปอนเซอร์อยู่
เราก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากๆนะ มีคนเอาชิลมาให้
ค่ะ
ชิลแบบนี้มันดูรู้สึกธรรมดาไป
ค่ะ
ผมก็เลยเพิ่มพลังสเกลเตอร์ไปหน่อยหนึ่ง
นี่ 100%
นี่แล้วเคยเห็นแบบ10 ล้อป่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีคำนี่ผมเขียนว่าอะไร
รักเมีย
เป็นคนรักเมียบอกเลย
เฮ้ ย
ช่วงหลังๆนี่ไม่ได้ฮะ
ทำผิดเยอะแน่นอนอ่ะ
<laughs> จะบ้าเหรออ่ะใน EP 98 วันนี้นะฮะบอกเลยว่าเราอยู่ที่จังหวัดนครนายก
ค่ะ ค่ะ
ที่ตรงนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะ
ว่า
เป็นพื้นที่มีอยู่1ไร่
1 ไร่
เป็นที่ตาบอด
ตาบอด
แล้วแบ่งเป็น4ส่วน 1 2 3 4 เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ต้องขอบคุณสปอนเซอร์น่ารักน่ารักก่อนครับผม
หา โอเค ขอขอบคุณ A Amulet ค่ะ
อยากจะได้เครื่องรางของขลังที่เขาเคลมกันว่าสายขาวแน่นอนไปดูได้นะฮะในเพจ
ค่ะ
A Amulet 9 นะฮะครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณรัตนประดินกาเมนต์ค่ะ
อยากจะได้เสื้อยูนิฟอร์มหรือว่าเสื้อยืดแบบนี้สกรีนแน่นๆบอกเลยว่าถ้าคุณแบบเป็นบริษัทต้องการ 1,000 ตัว
แน่นมากพูดเลยอ่ะดีจริงๆค่ะ
2,000 ตัว 3,000 ตัวรัตนบดินทร์การเมนต์เขามี
ค่ะ
support คุณเสมอเข้าไปดูในเพจรัตนบดินทร์การเมนต์ครับผม
เครื่องดื่มสันทนาพลัสค่ะ
น้ำผลไม้ซันทนาพัฒน์บอกเลยว่าอร่อยแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่หาซื้อ
ผมบอกเลยว่า CJ Shop CJ Express มีขายหมด
มีหมดเลยทุกที่
เข้าไปดูนะฮะเขามีโปรโมชั่นดีๆซื้อกี่แพ็คแถมอะไรบ้าง
ค่ะ
ติดตามได้นะกดติดตามเขาด้วยที่เพจซันตนาพัฒน์ครับผม
ค่ะ คาริเทคเสน่ห์รสเสน่ห์คุณค่ะ
Zoom X by Caritech ครับเขาเป็นน้ำยาบำรุงรักษารถยนต์
ใช้ดีมาก ค่ะพี่เจ
คุณจะเคลือบจะขัดจะ ขัดล้อ
มีทุกสิ่งอย่าง
มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้รถคุณสวยงามและเงางามในราคาถูกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปโลตัสนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณลองไปหาดูครับ Zoom X by Caritech เข้าไปติดตามได้ในเพจ
ค่ะ ลองใช้ดูได้เลย
Caritech เสน่ห์รถเสน่ห์คุณครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ร่วม donate มากับเรานะคะ รายการ The Sixth Sense ทุกบาททุกสตางค์เลย
เราก็มาช่วยเหลือคนแบบนี้นะฮะเอามาเป็นวิทยาทานให้ทุกๆคนได้ดูถือว่าเป็นบุญแบบหนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ เป็นบุญเป็นกุศลต่อไปด้วยนะพี่เจ
ในการ เหมือนเวลาเราทำหนังสือพระ
อ่า
คือทำยังไงให้คนรู้สึกทำดีกลัวบาปนี่แหละคุณถือว่าคุณได้บุญแล้วขอบคุณทุกคนนะฮะที่โดเนทให้เราขอบคุณครับอ่ะเรามาที่นครนายก
ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่เจ
พื้นที่ตรงนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
อือหือ
มีที่อยู่ผืนหนึ่งมีอยู่1ไร่เราแบ่งเป็น4ส่วนนะฮะ
ค่ะพี่เจ
ส่วนที่1เนี่ยเป็นของคุณลุง
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยเป็นของคุณอา
ครับ
ส่วนที่3เป็นส่วนของคุณย่าลอง
ค่ะ
ส่วนที่4เป็นของเจ้าของเคส
โอเค
ที่ให้เรามาในครั้งนี้
โอ
ตรงนี้เนี่ยอมอิ่มรู้ไหมว่าเขาอยู่กันหลายชั่วอายุคนแหละ
อือฮึ
ตั้งแต่รุ่นคุณย่าก่อนคุณย่าย่าทวดนู่นนี่นั่นมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมากมายในที่ผืนนี้
อือฮึ อือฮึ
ทั้งในเรื่องของการคุณรู้จักผีโพรงไหม
อือฮึ
คุณรู้จักผีปู่ย่าไหมคุณรู้จักผีว่านโพรงอะไรแบบเนี้ยมีหมดซึ่งมันผ่านมาเยอะมากเราก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เราจะเจออะไรอุ๋มอิ๋มเห็นอะไรครับ
อือฮึ อือฮึ อ่าอะไร
อุ๋มอิ๋มเหม็นใช่ไหม
<laughs> เออเราได้กลิ่นอ่ะเราได้กลิ่นเหม็นเน่าตลอดเวลา กลิ่นแบบเป็นกลิ่นเน่าๆอ่ะพี่เจ
ถอดเฟสชิลแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่
กลิ่นเหมือนของสดเน่าอ่ะ
นี่มีข้อมูลตรงนี้เหมือนกันมีเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายผมอาจจะเล่าผิดเล่าถูกเดี๋ยวผมให้เจ้าของเคสดีกว่า
อือหือ เอาเออเราเอาเจ้าของเคสมาเลยดีกว่า
อ่ะเชิญครับคุณแอมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณแอม
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะแต่เคยอยู่ตอนเด็กๆค่ะ
แต่ที่ เคยอยู่ตั้งแต่เด็กเกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วว่างั้นเถอะ
คุณพ่อน่ะพามาอยู่ก่อนจะขึ้นป.1 ได้ค่ะ
ตรงเนี้ย ผ่านมากี่ช่วงอายุคนแล้วครับ
น่าจะเยอะแล้วมั้งคะเพราะว่าเห็นก็เรามาอยู่ที่เนี่ยคือเราไม่ได้อยู่ตั้งแต่เดิมเรามาอยู่เพิ่งมาอยู่ตอนเราจะขึ้นป.1
ครับ
ค่ะก็เห็นคุณย่าอยู่แล้ว
คุณย่าอยู่
ใช่
คุณย่ายังอยู่ไหมตอนนี้
คุณย่าเสียแล้วค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วคุณย่าเนี่ยแบ่งที่ไปให้4ส่วนอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้อุ๋มอิ๋มครับที่ตรงนี้เนี่ยเกิดเรื่องหนึ่งตอนที่คุณแอมเนี่ยส่งข้อความมาหาเรานะ
ครับครับ อืม
คือคุณอาผู้หญิง เสียชีวิตไป
ทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มีการเสียชีวิตไปถึง4คนมีคุณย่าก่อนแฟนคุณอาคุณอาเสียต่อมาคุณพ่อเนี่ยก็แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเสียชีวิตต่อมาค่ะคุณอาเสียชีวิตก่อนคุณพ่อ25วันค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดอะไรกับที่ตรงนี้หรือเปล่าทุกครั้งที่มีคนมารวมอยู่ตรงนี้จะทะเลาะกันเบาะแว้งกันทั้งที่ที่เขาแบ่งกันมานานแล้วนะไม่ได้ทะเลาะเรื่องที่หรืออะไรนะแต่มีเหตุการณ์แบบนั้น ใครมาอยู่ที่นี่มีปัญหาหมดวันนี้เจ้าของบ้านต้องการให้น้องชายมาอยู่ดูแลแล้วก็กลัวว่าเหตุการณ์นั้นจะซ้ำรอยก็เลยมาให้รายการ The Sixth Sense เนี่ยมาช่วยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ประวัติศาสตร์หลายชั่วอายุคนเลี้ยงผีเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เต็มไปหมดอุ้มอิ่มได้กลิ่นเน่าใช่ไหม
ใช่
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เดี๋ยวผมจะพูดถึงตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ
แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ มีผู้หญิงแก่ๆคนนึงอะพยายามจะวิ่งแล้วผลักอย่างเงี้ย
ตรงเนี้ยเหรอ
วิ่งแล้วก็ผลักอย่างเงี้ยเออเขาจะวิ่งเข้าหลังอย่างเงี้ยตลอดเลยเขาใส่ผ้าถุงประมาณเนี้ยสีออกม่วงม่วงเข้มๆเลยอะแล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวสีออกครีมครีมไข่ไก่อะ
เดี๋ยวผมขอขยับเข้ามานี่นิดนึงนะฮะเพื่อให้ ง่ายขึ้นนะฮะตรงนี้ผมถามในส่วนที่อุ๋มอิ๋มพูดเมื่อสักครู่นี้ก่อน อะไร มีไหมผู้หญิงใส่จงกระเบนเหรอ
ไม่เป็นใส่ผ้าถุง
ใส่อะไร ใส่ผ้าถุงสีม่วง
ใส่ผ้าถุงคนเนี้ยสีม่วงเข้มๆคือเขาใส่ชุดโทนเข้มๆเลยอ่ะ
ผมหยิก
ผมหยิกผมประมาณพี่เขาเนี่ยแล้วก็หยิกแล้วก็แบบ
ฮะอันนี้ตรงมากเลย
ตาโตๆเลยอ่ะแล้วก็วิ่งจะมาผลักอย่างเงี้ย
หมายถึงผมหยิกเดี๋ยวก่อน ผมหยิกคือผมสั้น
ผมแบบพี่เขาเนี่ยแต่ว่าผมดัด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 
อ๋อเป็นผมดัดหน่อย
อืม
อ่าฮะมีใครลักษณะแบบนี้ไหม
ไม่มีนะคะ ถ้าใส่โทนสีเข้มๆอย่างนี้ไม่มี แต่ว่าคนที่เคยเหมือนเพื่อนคุณอาหรือว่าเพื่อนอะไรก็แล้วแต่ที่มานอน เขาบอกจะเห็นคนแก่ค่ะ
เห็นคนแก่
คนแก่ผู้หญิงแก่
ทำไมเขาถึงจะมาผลักอุ๋มอิ๋ม
เขาบอกว่าไม่ให้อิมมียุ่งอ่ะ
ไม่อิ๋มมายุ่ง
ให้อิมออกไปออกไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าฮะวันนี้สิ่งที่บอกคุณแอมบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่
อือหือ
ผมอันนี้เราจะช่วยในเรื่องนี้ก่อนนะส่วนการที่มาพื้นที่นี้จะเจออะไรนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน
อีกเรื่องหนึ่งโอเค
ระหว่างนี้คือตอนนี้สิ่งที่เราเจอผู้หญิงคนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำให้คุณอาและคุณพ่อเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า
ใช่ อือหือ
เขาสามารถพูดคุยได้ไหมผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลังเรา
ตอนนี้เขาแสดงหน้าตาอาการแบบไหนื
อ ม ล่าสุดที่เราเห็นวิญญาณแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยเราเซ็งมากเลย เราได้ยินตอนที่พี่ๆพูดถึงผีปู่ผีย่าผีกะไง
อือฮึ
เราก็เลยกลัวว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเห็นมันจะเป็นจินตนาการของเราไหมอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่เราก็มองประมาณ8รอบแล้วอะเราก็ยังได้กลิ่นเขาเหมือนเดิมอะ
อือฮึ
คือเราได้กลิ่นเขาก่อนที่พวกพี่จะเดินมาคุยกันอะ
ครับ
เออแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะผู้หญิงคนเนี้ยมัน
อืม
เรารู้สึกถึงอันตรายอะ
รู้สึกถึงอันตราย
ใช่เรารู้สึกถึงอันตรายที่แบบว่าเขาสามารถทำให้คนในบ้านมีพฤติกรรมแบบเขาได้อะคือเขาสิงได้อะเข้าใจไหม
เขาสิงได้
เขาสิงได้พี่เจ
เดี๋ยวนี้ผมถามคุณแอมก่อนมันมีเรื่องหนึ่งที่คุณแอมเคยบอกว่า มีเหมือนการบูชาหรือการให้ผ่านร่างกันสมัยเด็กๆที่เราเคยเจอคืออะไร
ค่ะน้องสาวเขาเคยวิ่งเล่นมาดูพิธีกรรมที่เขาทำกันอยู่บนบ้าน
ตรงนี้หรือ
คุณย่า
บนบ้านหลังนู้น
ใช่ค่ะบ้านอาย่าค่ะก็คือส่วนลูกชายคุณอาเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้ผ่านร่างนะ
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าน้องสาวบอกเคยเห็นนะเขาเหมือนแบบลำแล้วก็กระดกเหล้าขาว
อืม กระดกเหล้า
กินข้าวเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาจะอยู่บนบ้าน
อันนี้ เหมือนอาการปอบนะใช่ไหมอุ๋มอิ๋ม
เออเราก็รู้สึกว่าเป็นปอบมากเลยอ่ะ
เหมือนอาการปอบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะให้อีกเรื่องหนึ่งคือตอนแรกที่เขาส่งมาเนี่ยที่บ้านหลังนี้นะ มีในเรื่องของการไหว้
อืม
ที่เขาเรียกว่า
ย่า
ย่ากอก
เรียกให้เรียกว่ายายกอก
ใครเป็นคนให้เรียก
ย่า
คุณย่าที่ให้ที่ตรงนี้มาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณย่า
คุณย่าบอกให้คนที่บ้านเรียกว่าย่ากอกได้
ลองสลับที่กันไหม
เขาอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกัน
ค่ะ
กับเขา <laughs> เขาเรียกว่าย่ากอก
อืม
คราวนี้ทีมงานก็พยายามไปหากอกกอกกอกผีกอกย่ากอกเราก็ได้ข้อมูลทั้งในเรื่องผีหม้อ
อือหือ
ผีปู่ย่า
อือหือ
แล้วก็สิ่งที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดคือ ผีกะ รู้จักผีกะไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
คุณนุ่นอิ๋มรู้จักผีกะไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหมฮะคือผีกะมีลักษณะเป็นยังไงน้องอิ๋ม
คือเขาก็เป็นสัมภเวสีประเภทหนึ่งที่แบบมีวิชามาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
เออแล้วเมื่อพอเสียชีวิตไปก็เป็นเหมือนประเภทหนึ่งของอสุรกายอะเขาเรียกว่าผีกะ
อืม
มันก็คือสามารถทำได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่างซึ่งจริงๆผี
สิงได้แปลงร่างได้ทำนู่นทำนี่ได้
อ่าฮะ ซึ่งจริงๆผีกะถ้าเราอ่านในวิกิพีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นผีที่เขานับถือกันแบบทางเหนือ
อือฮึ ค่ะ
คนที่แสดงลิเกจะนับถือผีกะเขาก็จะเรียกผีกะผีร้ายผีพระ
อืม ค่ะ
ผีพระผีนาง
อืมคนละกะกับอิมนะอันเนี้ย
รวมทั้งผีกะ บรรพบุรุษ
เออเนี่ยแหละกะบรรพบุรุษน่าจะเป็นอย่างที่อิมบอก
ลักษณะก็จะเอาใส่หม้อ
อืม
มีผ้ายันสีขาวโปะไว้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติใครเลี้ยงผีกะ จะทำให้ทำมาค้าขึ้นเหมาะกับการค้าขายผมถามงี้คุณย่าค้าขายไหม
ค้าขายทำขนม
ค้าขาย ทำขนม
ขนมไทยขายหมดตลอด
อันนี้เรายังไม่รู้นะ
ใช่
ว่าใช่ผีกะหรือเปล่า คุณอิ๋มจากที่คุณอิ๋มรู้ว่าผีกะลักษณะเป็นยังไงผีกะมีส่วนที่จะทำร้ายคนที่เลี้ยงหรืออยู่ใกล้ชิดบริเวณคนเลี้ยงได้ไหมมีส่วนทำได้
มีส่วน มีส่วนทำได้แต่ว่าจะมาทำลูกหลานนะไม่ได้นะแต่ทำกับคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้หรือใครที่รับต่อก็รับช่วงไปอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออสมมุติว่ามันไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้อย่างเงี้ย
อืม
ได้ดิบได้ดีแล้วลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม แล้วเป็นไปได้ไหมถ้าคุณย่าเลี้ยงแบบเนี้ย แล้วลงมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานส่งให้แล้วแต่ลูกหลานไม่เลี้ยง
ต้องดูอ่ะไม่แน่ใจ
ต้องดูนะตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ยังยืนอยู่นะ
ยืนอยู่กับพี่เจละ
เขา อยู่ข้างๆพี่
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> แล้วเขาโกรธอะไรพี่ไหมเนี่ยพี่มายืนอยู่
เขาไม่โกรธเขาไอ้นี่เราคนเดียว
อ๋อเขากดดันเราคนเดียว
ใช่
อือฮึเขาพูดได้ไหมครับ
เขาพูดได้
ผมถามคุณยายเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
เขาเป็นดวงวิญญาณเจ้าที่หรือเป็นอะไรครับ
กูอยู่มานานแล้วกูอยู่ตั้งแต่พวกมึงอ่ะยังไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้มีแต่ป่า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 หมดเลยแล้วก็มีแค่ครอบครัวเดียวก็คือตรงนู้นเลยอ่ะ
ตรงนู้น
ตรงนู้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ แล้วคุณยายที่อยู่ตรงเนี้ยสามารถทำอะไรไม่ดีให้กับบ้านหลังนี้ได้ไหม
ทำได้ถ้าเขาทำกับอินได้ขนาดนี้เขาก็แกล้งคนอื่นได้อ่ะ
เขาอยู่ที่นี่เขาได้รับการกราบไหว้ไหม
ได้รับ
เขาได้รับการกราบไหว้จากคนที่นี่
ได้หมูเห็ดเป็ดไก่กินหมดเลย
และสรุปแล้วคุณยายใช่เจ้าที่ไหม ไม่ใช่นะ
เจ้าที่ต้องเป็นคนดีอ่ะ
โอเค
ในสายตาอุ๋มอิ่มนะ
ทำไมอันนี้ถึงมองว่าไม่ดี
ก็เขาดุอ่ะแล้วก็แบบดูร้ายๆอ่ะพวกวิญญาณร้ายมันจะชอบทำแบบ ฉันจะอย่างนั้นฉันจะอย่างนี้ฉันจะเอานั่นฉันจะเอานี่อย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเวลาที่มาให้คนอื่นเห็นนะก็จะมาแบบน่ากลัวมาก
อ่าฮะ
อย่างเช่นมาแบบมีไฟเขียวขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีเหรอ
มี
ปอบเปล่า
มากเลยกลัวมากเลยเนี่ยแต่ว่า
เหมือนปอบ
คือด้วยความที่วิญญาณเนี้ยมีอายุมาก
อือฮึ
มันมากกว่า100 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ตอนที่มาเห็นอะตรงเนี้ยมันมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยพี่เจ
อ่า
เป็นป่าหมดเลยค่ะนี่เพิ่งมาอยู่นี่ก็เพิ่งมาซื้อแต่ก่อนเป็น ป่าทึบ
ทึบ
ที
ครับ
จริงๆเลย่ทึบอะ
ใครไม่กล้าเขาจะเข้ามาบ้านจะบอกว่าเอ้ยอยู่กันได้ยังไงอะงงมากเลย
ทึบขนาดนี้
แล้วคนก็จะเลยผ่านไปคือจะเหมือนว่าไม่มีบ้านคนอยู่ในนี้
อ่าฮะถ้างั้นผมถามอย่างนี้
นี่ก็เดิน
คุณพ่อเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
คุณพ่อเป็นหลายโรคนะคะจนมาจบที่โรคไตจะมีภาวะลมชักด้วย
อืม
พอคุณพ่อตั้งแต่เป็นอัมพฤกษ์มาคุณพ่อจะมี
คุณพ่อเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่ค่ะแต่ก็เดินได้คุณพ่อจะบางครั้งจะมีอาการ เหม่อลอยทำตัวแปลกๆบ้างเช่นไปนั่งตามต้นไม้คนเดียวบ้างนั่งเหม่อบ้าง
อืมคุณพ่อเสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่ครับ
58ค่ะย่าง59ย่าง 58
ถือว่าอายุยังไม่เยอะนะยังไม่ถึง 60
น้อยมาก
58
เลย
เลยอะ
คุณอาเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
คุณอาหัวใจวายค่ะอยู่ดีๆแน่นหน้าอกอยู่บนบ้านแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลก็ใส่ท่อก็ไปเลยค่ะ
แล้วคุณย่าที่ให้ที่มาเนี่ยเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
เป็นมะเร็งปากมดลูกตอนอายุ80หรือ81เนี่ยค่ะ
คุณย่ารองล่ะ
ทั้งคุณย่าลองเสียชีวิตก่อนย่าค่ะ ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นอะไรแต่เคยได้ยินมาบอกว่าเป็นมะเร็งค่ะ
อืม เป็นมะเร็งเหมือนกัน
คุณย่าลองกับคุณย่าสนิทกันจะมาไหว้อยู่บนบ้านเขาจะเป็นคู่
ผม อ่าฮะ อือฮึ ครับ ซึ่งสิ่งที่ไหว้เนี่ยคือหญ้ากอก
เขาจะมาทุกปี ย่ากอกค่ะ
ที่เราเรียกว่าหญ้ากอก
ใช่ค่ะ
ที่ตรงเนี้ยหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วคุณอาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมีใครอยู่ไหม
ตอนนี้เป็นคุณลุงเพิ่งกลับมาอยู่
ได้กี่เดือนแล้ว
ปี2 ปีค่ะปี
แปลว่าคุณลุงมาอยู่ก่อนที่คุณพ่อกับคุณอาจะเสีย
ใช่ค่ะมาอยู่ตอนช่วงที่เขาก็ป่วยๆกัน
คุณลุงยังอยู่เราอาจจะมีข้อมูลอะไรจากคุณลุงได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปครับระหว่างนี้ถ้าเขาจะเดินตามก็ปล่อยเขาไปนะฮะ
ไป โอเคค่ะ ที่เนี่ยมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นที่เนี่ยบูชาผีมีวิญญาณเต็มไปหมดเลยมีผีทุกประเภทเลยอะคนนึงมาแบบยิ้มปากฉีกถึงรูหู
อ๋อ
อีกคนนึงมาตาโบอีกคนนึงมาตาขาวอย่างเงี้ย
ก่อนที่คุณจะดู part ต่อไปนะฮะ คุณอย่าลืมกด Subscribe ก่อน พอ Subscribe เสร็จแล้วนี่ part ต่อไปอยู่ตรงนี้ จึ้ง คลิกสิ รออะไรล่ะครับ